เพิ่นมาเพิ่นสิอยากกินเพิ่นก็ชวนกันมา บางทีอยู่กับสัตว์มันก็มีความสุขอยู่เดะพี่น้องเห็นบ่ กันมีคู่เพิ่นไปเอิ้นกันมาว่าหั้นมาตัวเดียวแม่ครัวบ้านนอกบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง บัดนี้มาตัวเดียวมาสองมาคู่ ฮึ ปุ่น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 คู่เพิ่น ตัวหนึ่งไปคู่เพิ่นพี่น้อง เอิ้นคู่เพิ่นคู่เพิ่น อืมเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็ไป เดี๋ยวแม่ครัวบ้านนอกสิเอา ไปแย่มันกินอยู่ค่ะพี่น้อง แต่ว่าน้องชายเพิ่นก็ ให้มันกินอยู่ดอกค่ะ บัดนี้มาบ้านน้องชาย แหม หากินมาซุมื้อ มาทุกวันเลย หากินเนาะ สัตว์ก็คือคน คนก็คือสัตว์ <laughs> หากิน หากินไปมื้อมื้อ อืมพี่น้อง ก็เนาะนั่งอยู่หน้าบ้านก็เลยเห็นมัน มันสิมาเนาะ อ่า หากิน มาแล้วพี่น้องแม่ครัวบ้านนอกหว่านหว่านอัน หว่านข้าวไปหั่นเนาะ มาแล้วมาแล้วพี่น้องมาแล้วมาสองตัวเลย แหน่ถ่ายสัตว์ให้เบิ่งเด้อค่ะพี่น้องถ่ายนก นกเขาให้เบิ่งเนาะ แหน่ กินกันใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย เพิ่นย่างไปทางพู้นแม่ครัวบ้านนอกก็เลยเอาอัน เอาอันข้าวมาหว่านไว้เนาะกลับมาได้กินติละบาดนี้ กลับมา เอ้อหิวมันนะพี่น้องเนี่ย มากันสองตัวผัวกับเมีย คู่รัก สามีภรรยา อืม บางทีเราอยู่กับสัตว์ก็เพลิดเพลินดีเด้พี่น้อง อืม กินกันอร็ดอร่อย นะ อ่ะพี่น้อง เบิ่งแต่แม่ครัวบ้านนอกเฮ็ดกับข้าวหลายเบิ่งแนวนี้นำเนาะพี่น้องเนาะ เออเปลี่ยนเปลี่ยนค่ะ อ่ากิน เออ แซ่บแซ่บ จับเอิ้นกันมากินซั่นล่ะ แต่กี้ตัวน้อยกว่านี้เด้อค่ะพี่น้อง แต่แต่กี้แม่ครัวบ้านนอกมาอยู่นำน้อง ประมาณเดือนหนึ่งตัวน้อยกว่านี้มันก็มา มันมาตัวเดียวบัดนี้ มาบาดนี้มันตัวใหญ่เนาะ มันก็เลยมีคู่มีเคียง เออ มันได้คู่มา แต่กี้ตัวเดียว มันสิย่างหาเลาะกิน บัดนี้ ก็มันใหญ่ขึ้นมานำมันก็มีคู่เนาะ เออ ก็หากิน อืม แหม อิ่มหรือยัง มาใกล้ๆแม่ครัวบ้านนอกอีกนะคะนี่ นี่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  เบิ่งใกล้ๆเลย บ่ได้ย้านคนพอเม็ด อืม พี่น้อง ครัวบ้านนอกหว่านหลายเติบเลยค่ะพี่น้อง คู่รัก บ่แม่นคู่แค้นคู่รัก นี่นี่นี่มาใกล้ๆบ่ได้ย้าน อืม อ่ะอิ่มแล้วบ่วันนี้ฮะ อิ่มแล้วบ่คืออยู่นี่ อิ่มยัง
ฮะ
อิ่มยัง
บอกกันนก
บอกกับนก อิ่มแล้วบ่
นั่นอยู่
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อิ่มแล้วอิ่มแล้วบัดนี้ แต่กี้แต่กี้มันมีตัวเดียวบัดนี้มาสองมีสองตัว
อืมตอบต้องเลย